สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกิตพรเกียรติธนพร เลขที่ ยี่สิบสาม วันนี้หนูมาทำโครงงานวิทยาศาสตร์ค่ะ โครงงานของหนูก็คือภูเขาไฟลาวาค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็มี หนึ่ง เบกกิ้งโซดาค่ะ สอง น้ำส้มสายชู สาม สีผสมอาหาร สี่ น้ำเปล่า อ๋อ ผู้ผิดค่ะ น้ำเปล่าไม่ต้องใช้ก็ได้ บางคนอาจใช้ค่ะ อย่างแรกเราเท อันนี้ลงไปใน บีเกอร์ก่อนค่ะ หมดขวดก็ได้เลยค่ะ ทีนี้เราใส่อันนี้ไป ปริมาณ หนึ่งหยดละกันค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เราเทลงไปในภูเขาไฟค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงเราก็ต้องเปื้อน ต่อไปใส่เบกกิ้งโซดาค่ะ หนึ่งช้อนค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็จะระเบิดออกมาเป็นฟองแบบนี้นะคะ <laughs> ว้าว เราสามารถใส่เพิ่มก็ได้แต่ว่ามันจะระเบิดยิ่งขึ้นค่ะ ลาวาอาจน้อยแต่ถ้า
การทดลองเกิดจากอะไรคะ
ผลการทดลองนี้เกิดจากว่า หนูก็ได้พิมพ์แล้วก็เตรียมพร้อมเอาไว้แล้วค่ะ ก็มันระเบิดออกมานะคะ เป็นเพราะว่ามันเป็นปฏิกิริยาของเบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชูที่เราเทลงไปค่ะ ทำมันทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ฟูขึ้นมา หรือเราเรียกว่าภูเขาไฟระเบิดค่ะ
อ่า
ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ